ถวายแก้บนที่ได้สองสองศูนย์นะคะ บอกเพิ่น นี่เนาะ สาธุเด้อ นี่มาแก้บน ของ
ได้ด้วยนะ อยากจะออกก่อน
มันมีแหมอันเดียวครับทิ้งเป็น
รีมาด้วยเนาะ
เป็นอยู่ฮะเป็น
เอาแบบพบวังนี่
ยืนไว้ก่อนน้องนะเอา
บอกกำนันตัวน้อย
ที่กำนันน้อยมันจะกำนันใหญ่แล้วถูกกัน
นี่ปะ อ๋อเรานี่แม่นหมดได้หมดนี่ อ๋อขยัน เลย
เลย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 
นี่ดิยังแค่แค่ดิดิเป็นจันเป็นจันเออ แก้บนครบ เอาละครับของ
โอ้แสน
ไทยเปิดดิบชอบ ยังเด้เป็นสีอ่ะ
เอาไปไปกล้องกันกัน
เอาเลยครับ
ไปหาไหม
กิ้งไหม
วัน เออ เดี๋ยวกันนะฟังไปเดียวฟังไปเดียว
เนี่ยหน่อย
มาหน่อย โคตรโคตรโคตรหน่อยโคตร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 
จะเลย สามห้าสี่
เลยจดเลยครับจดเลย
มา
กำกำปีกไปกำหางมัน มาตั้งข้างผมนี่อยู่ให้ผมนี่
อีน่ะ
เออเดี๋ยวกล้องปดเอาเดี๋ยวนี่มันมันบิดมานี่หน่อยนี่เป็นยุ่มหมด หันมันไปยุ่ม
นี่เหรอ
แบะกำดีๆตาแบะกำดีๆนะเออ หายเลยเก็บไว้
สามห้าสี่นะ บ้านเลขที่ห้า พอเลขแล้ว บ้านเลข
อืม สี่เจ็ดฮะ หมดเลย ยังไง
แปดหนึ่งหนึ่ง
แปดแปดเบิ้ลดอกแปดสองสามหนึ่งหกหนึ่ง
นี่นะ นี่กระเบิ้ล
ก็เบิ้ลเอ
นี่หนึ่งหนึ่งแปดแปด
อหนึ่งหนึ่งแปดแปดสองตัวน่ะหนึ่งหกหนึ่ง แปดสองสาม ชูใกล้ใกล้ใกล้หน่อย
เจ้าเดี๋ยวกันไทยกันแปดแปด หนึ่งหกหนึ่งแล้วหนึ่งหนึ่ง
ไปมาพี่
แปดแปด
อยู่หลังกล้องพี่
งาม
อ่าง่ายมุม